สูตรเนี้ยค่ะ
นานแล้วครับ
เป็นสิบปีแล้วใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่าแปดสิบปี
โอ้แปดสิบปี น้ำเข้มข้นมากอ่ะ อืม อืม นี่ค่ะร้านข้าวแกงเจ็กปุ๊ยนะคะเป็นร้านเก่าแก่ในย่านเยาวราชเลยนะคะร้านนี้นะคะเขาดังเกี่ยวกับข้าวแกงกะหรี่นะคะเปิดขายมาแล้วสิบกว่าปีเลยค่ะเป็นสูตรโบราณนะคะเดี๋ยวโกจะพาไปกินนะคะเป็นข้าวแกงกะหรี่ที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะไปกินกันค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ไม่มีโต๊ะนะคะ จะเป็นการนั่งแบบเก้าอี้ดนตรีค่ะ คนต่อแถวเยอะมากเลย ขอถ่ายหน่อยนะคะ
แกงกะหรี่ยังเหลืออยู่ปะ
แล้วหมูเหล้าแดงจานหนึ่ง
แกงกะหรี่ยังเหลืออยู่ปะ
แกงกะหรี่ยังมีไหมคะ มีอยู่ มีครบทุกอย่างเลยต่อแถวไว้ค่ะ ไม่มีโต๊ะนะคะแต่จะเป็นเก้าอี้แทนนะคะ ใครกินต้องมานั่งแบบนี้นะคะ ดูบรรยากาศแบบคนลุมเลยค่ะ คนลุมต่อแถวกันเลย
โอ้โกงข้าวเยอะเสร็จหมูเชียง จานเดียวนะครับ ไปเหรอ
ใส่ทุกแกงเลยก็ได้โบ
มีหมูกับอะไรอ่ะ
ตอนเขาตักโรยเนี่ย
มีหมูอย่างเดียวเหรอครับ หมูกับเนื้อ
หมูกระเนื้อ จานใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะห้าสิบห้าบาทเอง
ข้าวลูกชิ้น รู้อยู่รู้อยู่
มีเขียวหวานด้วย
มีสินั่นน่ะในถาดมีสุก
กับข้าวหลายแบบเลยนะคะ เดี๋ยวกบต่อแถวซื้อก่อนเนาะ
เอาอะไร
ข้าวแกงกะหรี่หมูกุนเชียงค่ะ
ข้าวหนึ่ง
สูตรนานหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
สูตรเนี้ยค่ะ
นานแล้วครับ
เป็นสิบปีเลยใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่าแปดสิบปี
โอ้แปดสิบปี
หมูเชียง
พี่เปิดไปกี่โมงคะ
ก็เปิดปิดเวลานี้นะครับ
อ๋อนี่ไงบ่ายสองถึงทุ่มครึ่ง
มีเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้เจ๊เฉียงคนนี้
อ่าเจ๊คนนั้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินตรงนี้นะ
ใช่ ย้ายเข้ามาขายข้างใน
เออค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่ง เอาอะไรครับพี่ใส่จานเตรียม
เลือกที่นั่งได้ตามใจเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ แกงกะหรี่นะคะ เป็นแกงกะหรี่หมูนะคะ เป็นหมูชิ้นแบบนี้นะคะ อืม ชิ้นไม่เล็กนะคะ จานนี้ราคา ห้าสิบห้า บาทค่ะ ในแกงกะหรี่เขาจะใส่ฟักมานะคะ ฟักชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วกบก็ขอโปะมากับกุนเชียงนะคะ ลองชิมกันนะคะ ชิมแบบครบๆเลยดีกว่า ฟัก หมู นี่ค่ะ น้ำเข้มข้นมากอ่ะ อืม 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 ฟักหวาน ฟักสดค่ะ หมูนุ่มด้วยค่ะ รสชาติแกงกะหรี่เขานะคะ เข้มข้นมากเลย
เครื่องเทศเป็นไงบ้าง
หวานมัน หอมเครื่องเทศ หวานมันมากเลยค่ะ อืม
เป็นสูตรกี่ปีนะ
พี่บอกว่าเป็นสูตร แปดสิบ กว่าปีเลยนะคะ ขายมาตั้งแต่รุ่นยายเลยค่ะ อืม อยู่ที่นั่งนะคะ จะไม่มีโต๊ะนะคะ นั่งกินกันแบบนี้ค่ะ คนเยอะมาก ปิดทุ่มครึ่งนะคะ เพื่อนๆมากินกันได้นะคะ เดี๋ยวกบลองกินกุนเชียงนะ อืม อืม กุนเชียงเป็นกุนเชียงแบบแน่นๆนะคะ อืม อร่อย กุนเชียงหวาน หวานๆเค็มๆค่ะ กุนเชียงแบบโบราณนะคะ ไม่ใช่กุนเชียงใสๆที่เรากินหวานๆอย่างเดียวอะค่ะ อันนี้มันจะมีรสชาติเข้มข้น อร่อยค่ะ
ปกติร้านนี้คนเยอะมากเลยนะ
ใช่ คนจะเยอะ
กินเสร็จลุก
อันนี้เรามาช่วงแบบบ่ายๆแล้วค่ะ อืม ร้อน อืม เข้มข้น อืม หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องแกงเข้มข้น กบใส่มากับกุนเชียงนะคะ อืม รสชาติกลมกล่อม หวานมัน เผ็ดนิดๆค่ะ อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆชอบคลิปกบช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปกินอะไรอร่อยๆ หรือพาไปเที่ยวที่ไหนเพื่อนๆต้องคอยติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ ใส่ถุงไว้แล้ว ซื้อกลับบ้านค่ะ
ครับพี่เอาอะไรครับพี่
เอากะหรี่หมูถุงหนึ่งค่ะกลับบ้าน ข้าวราดแกงนะคะ จะสี่สิบห้าบาทนะคะ แล้ว
พี่กะหรี่หมู
ใช่หนึ่งถุง
ห้าสิบบาทครับ
กลับบ้านห้าสิบ
กลับบ้านห้าสิบบาทค่ะ
ครับ